ตรงนี้เลยเหรอไอ้โจ๊ก หมดแล้ว เราจะไปขายอะไรต่อ
<laughs> จ้าอีมาทำอะไร เฮ้ย วันนั้นแวมไพร์ร้องอย่างไรตอนแก่เล็บ ไมโลมาแรงเฮ้ย พี่ไมโลของไอ้โจ๊ก ใครพูดอะไรวะ สวัสดีครับน้องพันนุพัฒน์ เออใครพูดอะไรวะ หนังใน Netflix เรื่องไหนน่าดูวินเซนโซไปดูเลย หน้าตาพระเอกที่เป็นทนายหน้าอย่างเหมือนผมอะ ติดที่เขาอยู่เกาหลีผิวเขาดี ผมอยู่ไทย ไม่งั้นก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่เผลอๆผมน่าจะไปเป็น stand-in ได้อยู่นะ พี่มาลงมารอสองวันเกิดแล้วนะใช่หรอ เดี๋ยวต้องทดแทนดอกไม้ให้สักหน่อยละ เอารอบนี้เอาไปให้สักสามดอก ชดเชยที่หายไปสองวันแล้วก็ให้ใหม่อีกดอกหนึ่ง เออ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  อ่ะลงปีนบันไดขึ้นไป ไม่เลยช่างเข้มข้นอะไรขนาดนี้ เออไอ้บางแม่งไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
เอ้าทำไมไม่เก็บรถอ่ะ
ไม่ยอมส่งข้าวส่งน้ำเลย ตรงนี้มันมีที่เก็บรถด้วยเหรอวะ ไหนเอาไปขายตรงไหนอะ
ตรงนี้
ไหน
ขายแล้วเหรอ
ไหนอะ
ไม่รู้ว่าขายตรงไหนเขาเปลี่ยนแล้วเหรอเพิ่งมาเนี่ย
อ้าวโอ้โห
เอาชิบหายแล้ว <laughs> เอาไงอะไม่รู้อ่ะ
เอาไปขายตรงไหนวะไอสัตว์
รูปเอสปะ มันมาขึ้นมารถไปด้วยกันดีน้องเร็วขึ้นมา
เฮ้ยแล้วเอารถไปเก็บตรงไหนอะ
โจ๊ก โจ๊กขึ้นมาไปด้วยกัน
ไม่มันเอารถไปเก็บตรงไหน
นั่นไงไอไอน้ำเงินน้ำเงินขวามือที่โจ๊กจอดอ่ะ
ดูไว้ตาคนหาตังค์ไม่อยู่ อ๋อนี่เหรอ ไม่ต้องกังวลฉันไม่ไม่เอาขับเลยขับเลยขับเลย
อะไรวะ มาร์คดิ
นี่ไง mark ให้นี่ไงนี่ไง mark ให้แล้วอันนี้ขายปลาหมึก
มีถังน้ำมันหรือเปล่า
อยากให้อนาคตแบบว่า ไม่ spoil ดีกว่าไม่เอาดีกว่า
น้อง ไอ้โจ๊กมีถังน้ำมันหรือเปล่า
ไม่
นี่
น้ำมันจะหมดเหรอ
ใช่น้ำมัน
เอาเน็ตลงก่อนเดี๋ยวเติมไม่ก่อน ไม่งั้นก็แวะเติมปั๊มข้างหน้าก็จบแล้วเนี่ย
มันมีปั๊มด้วยเหรอ
มีก็ขับไปหาปั๊มมันเหลือมันเหลือเท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่
เอา ยี่สิบมั้ง
โอ้โหสบายเหลือเหลือไปเลย ว่าอาจารย์น้องเบนเจ พี่ก็ขยันอย่างนี้ทุกวันอะ
โอ้ย
ไอ้ยา เออ นี่ทำไมขับรถไม่ค่อยเก่งเลย
เอา งั้นอ่ะลง
มันจะมึนอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ่ะ ขับ เร็ว
ขี้น้อยใจเหลือเกิน อืม ขู่ดิขู่เอาตังค์ไอ้คนนี้ดิ รวยแล้วบ้างหนัก เอาไปขายให้หมดดิในรถด้วยเอาในรถมาขายให้หมด
พี่แป๊บนึง
ไอ้เฮียแม่งไม่อยู่นี่หว่าเสร็จกู เหม่อละมึง
<laughs> ตรงนี้เลยเหรอไอ้โจ๊ก หมดแล้ว เราจะไปขายอะไรต่อ
<laughs> จ้าอีมาทำอะไรกัน
มันมีเคสงัดรถขึ้นมาตรงเนี้ย
โอ้ไอ้โจรโจรแม่งไปถึงไหนแล้ว
มันไปแล้วครับ
ใช่หรอ
โจรแม่งไปถึงไหนแล้ว
โจมันไปแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตดูรถก่อนนะรถใครเอ่ย
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย อันนี้รถของพี่โทนี่
ใช่ครับ รถผม
มันไปแล้วโจรน่ะ
อ๋อรถคุณโทนี่
นี่ก็อันนี้ก็คือรถผมคันนู้นก็รถเจ้าของ
คนมาช้ามันไปแล้วคุณไม่เห็นเหรอ
ใช่หรอไหนผมขอดูหน่อยสิ
ใครจะไปขโมยอะไรจะบ้าหรือเปล่า
อืม
อ้าว
ชิบหายกดผิดกดผิด
เฮ้ยไปงัดรถเขาได้ยังไง
เอาเอาเอา เออ
ไม่ใช่ผมกดผิดผมผม
ทำไมคุณตำรวจทำแบบ
โอ้โหจบ
ขอเช็คไง
นี้ล่ะครับ
แล้วพี่ตำรวจ
ขอเช็คได้ไหม
โอ้โห เสียชื่อ
ขอบคุณณัฐพลครับผมสำหรับ supporter นะครับไปเข้าดูแฟมิลี่นะ
ใช่พอดีพอดีกดผิดขอโทษได้ไหม
เดี๋ยวทำไมเสียงพี่โทนี่หวานขึ้นวะ
พี่โทนี่กินน้ำมะนาว
อ่าไม่สบาย
ไม่ค่อยสบายครับ
ผสม ผสมเบตาดีนเข้าไป
โอ้ ครับ
อ่ะเป็นยังไงก็บอกโจรไปแล้วมันใส่หน้ากากมา ผมถ่ายรูปไม่ทันหรอก
โดนไปแล้ว
เออก็ดีแม่งโคตรเร็วเลยสัตว์นี่ผมไปตกปลามาต้องมาเจอคนแบบนี้อีกปวดหัว ไปขายอันอื่นต่อ
ขายอะไรต่อ เติมน้ำมันก่อน
แม่งเมื่อกี้ตัวเต็มไอสัตว์ไม่งั้นจะรูดให้หมดรถไอ้เหี้ยแม่งยืนมือ
ทำไมตอนรอมันมาไวจังวะ
แม่งหนักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ไหนไหนแม่งก็เหมือแล้วแทงแม่งตั้งทีเอาไหม
ขอได้ไหม
อะไร
ไม่เคยทำเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ขอขอแทง
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่ ขอแทง
ไม่คืออ๋อขอแทงอ๋อที่จะแทงเองเลยเหรอ ไม่เอาสงสารเขาอย่าไปทำเลยเขาอุตส่าห์ทำงานคนเดียว
ได้ปะ <laughs>
กูยืนงัดเสียงดังขนาดนั้นมันยืนเหม่อเหี้ยอะไรวะ ไม่หลักฐานมันไม่คามือไงมันก็จับลำบากหน่อย เมื่อกี้ตำรวจมาไกลๆเราเก็บทันเราเก็บทัน เชี่ยคามาโชเหี้ยโทนี่มันแรงจังไว้สัตว์ เออแม่งหลับเปล่าวะ
โจ๊กเสียดายอ่ะถ้าเขาเหม่อจนเขาแบบสลบทำไงอ่ะ
เออช่างช่างสมน้ำหน้ามัน
ของในรถแล้วของในรถเขาอ่ะ
เออของในรถมันก็เยอะอยู่นะเมื่อกี้ปลา
เออ
ไม่เอาโอ้โหแปดร้อยเหรอวะไอ้สัตว์แมงจังวะ
นะ
เฮ้ยเนี่ยมีแซลมอนอีกสิบห้าตัว แซลมอนแซลมอนแซลมอนขายไหนวะแซลมอน
แป๊บนึง
แซลมอนแซลมอน อาร์ เอส ที อยากเห็น setting พี่จังครับ setting อะไร ตะกี้ตำรวจไม่ค้นตัวพี่เหรอไม่ค้นไม่ได้ค้น ก็คือแบบว่า มันไม่มีเหตุให้หน้าค้นไงเพราะว่า เรามาแบบสุดจริตเห็นปะเรามาหกสิบโลมาสองคนอีกคนนึงก็มีรถหกสิบโลแล้วก็ยืนอยู่เจ้าของรถก็อยู่ส่วนโจรไปแล้ว อุ้ยอ่ะ นี่เอาในเอาในรถมาขายหมดดิ
นี่ไงเอามาหมดแล้วเอาหมดแล้ว
เออ
หมดแล้วเนี่ย
นายเอาตังมาในตัวมีเท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ในตัวมีตังเท่าไหร่
เก้าเก้าพันอะ
อ่ะต้องแบ่งกันคนละครึ่งเอามาสี่พันห้าเอามาสี่
เอาแล้วแล้วที่โจ๊กขายล่ะ
สี่ ต้องขายได้สี่ร้อยเองก็นี่เอาแค่สี่พันห้าเพราะว่ามันเก้าพันกว่าเกือบหมื่นนะมันต้องแบ่งคนละห้าพัน
สี่ร้อยสี่ร้อยอะไรในตัวโจ๊กมันเต็มไม่ใช่หรอตอนแรกมันก็ต้องได้เยอะนี่
ไม่ใช่ไม่ที่ที่ไม่ใช่ที่เต็มน่ะขโมยเข้ามา
อ๋อเลขเลข
ไอ้ที่ไอ้ที่มันเอามันเล็กร้อยอ่าตีร้อยเก้าสิบสองเฮ้ยทำแป๊บเดียวได้ห้าพันเหรียญว่ามันรวยจังวะ ขอข้าวไปพอหน่อยครับพรุ่งนี้ผมไปเกณฑ์ทหารสู้ๆครับเฮ้ยขาดอีกห้าร้อย
ขอไม่ได้หรอ
โอ้อย่ามากิน
ค่าเหยื่อให้เหยื่อไปตั้งเยอะอะ
อ้าวโธ่
ให้เหยื่อไปตั้งเยอะทำ
หน้าที่ผมยังไม่เห็นคิดค่าเรือเลย
ไม่ตอนแรกพี่ให้พี่ให้เหยื่อน้องไปตั้งเท่าไหร่หกสิบไม่ใช่หรอโห
เออโอเคโอเคโอเคเจ้ากัน
พี่อะขาดทุนนะ
พี่เฮียรวยอย่างวะทำแป๊บเดียว ได้ตั้งเยอะ เอาไป เกณฑ์อาหารไม่มีแล้วน่ากลัวหรอกเชื่อผม ผมไม่รู้หรอกผมไม่เคยไปเกณฑ์ ก็คิดแต่ว่าเหมือนเรียนรอดอ ขอให้กลับมาครบสามสิบสองร่างกายแข็งแรงก็พอ ต้องไปลุ้นไปลุ้นเจอครูฝึกแบบใจดีอ่ะ มันจะมีแบบวะไม่น่ามีหรอกมั้งกูว่า เฮ้ยตัวนี้ใจดีอยู่แล้ว เฮ้ยเฮียนี่โคตรสดไอสัตว์ แม่งเอาบักกี้หนีตำรวจ
ช่างครับ
อ่าไม่ใช่นี่หว่า ใบดำเมียอยู่ใบแดงเมียหาย อืม โอ้โหไอสีรถที่ยี่สิบก็เปลี่ยนบ่อยๆ เอาเอาไปเก็บ
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.